ครับผม สวัสดีครับผมครับผมวันนี้นะครับผม ครับวันนี้เดินทางนะครับ เดินทางมารับสินค้ามือสองนะครับ ผมจาก จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมนี่นี่ครับบรรยากาศนะครับวิวสวยๆครับนี่ ครับบรรยากาศวิวภูเขาสวยๆนะครับ ผม ครับผมเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆนะครับ ผมนี่ครับครับเป็นตู้ บี พันนะครับ ผมสี่ใบเนาะครับ ครับ แล้วก็ ครับมีอุปกรณ์สายนะครับ มีอุปกรณ์สายนะครับอ่าส่วนดอก เดี๋ยวต้องไปเช็คกันดูอีกทีนะครับ ผม ครับผมนี่ครับอุปกรณ์ชุด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผม ครับผมมี rack นะครับ มี rack มี power amp นะครับไมค์ลอยนะครับ ผมนี่ ครับ power amp นะครับคร่าวๆนะครับนี่ ครับผมอันนี้ต้องต้องกลับไปเช็คอีกทีนะครับ ผมกลับไปเช็คที่บ้านอีกทีนะครับว่า ครับตัวไหนใช้ได้ไหมครับอ่า power amp มี Entec ครับผม Entec สองแท่นครับผม อ่ามี ซี เอส ห้าพัน หนึ่งแท่นนะครับ ครับผมมีไมค์ลอยสองชุดนะครับไมค์ลอยสองชุดครับปีคอร์สนะครับเอฟเฟก ครับผมสินค้านะครับนี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมครับวันนี้เดินทางมานะครับ มาจังหวัดอุดรธานีครับผม ครับผมตู้เป็นตู้ที่สวยครับตู้ตะแกรงปั๊มครับผมของ อะไรเนาะนี่ Earth Audio Sound นะครับผมนี่ครับ ครับผมส่วนดอกลำโพงนะครับ ผมอ่าถึงบ้านนะครับ ถึงบ้านเดี๋ยวจะทำการรื้อเช็ค นะครับ เช็คอุปกรณ์นะครับ หรือเช็คอุปกรณ์อีกทีนะครับว่า ครับเป็น ดอกรุ่นไหนนะครับสภาพดอกเป็นยังไงนะครับ ผมส่วนราคาก็ ขับรอติดตามนะครับ ผมรอติดตามนะครับ ผมวันนี้นะครับ วันนี้มา ขับรีวิวให้เป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ ผมน้ำจิ้มก่อนนะครับ ครับท่านไหน สนใจนะครับ ผมอ่ากดติดตามไว้เลยครับ ผมกดติดตามไว้เลยนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนะครับ ผมมีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็จะทำการอัปเดตให้ชมกันนะครับ ครับผมวันนี้ก็นะครับ วันนี้ก็ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมอ่าน่าจะเป็น พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ไม่ไม่ช่วงเย็นก็ช่วงเช้านะครับ ผมอ่า ขออนุญาตไปเช็คสินค้าก่อนนะครับ ผม ครับเดี๋ยวจะมาแจ้งราคากันอีกทีนะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจนะครับ ครับผมงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม